ครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสอนทำแอนิเมชันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแอปตัดต่อนะครับ แอปอะไรก็ได้นะครับ ผมใช้แอป CapCut ในการตัดนะครับ ใช้แอปในการตัดนั่นเองแล้วก็ สิ่งที่เรามีก็คือรูปภาพแต่ละเฟรมนะครับ ซึ่งจะมาบอกกันรูปภาพนี้มันเกี่ยวอะไรนะครับ มันมีหน้าที่ทำอะไร จะมาบอกนะครับ คือการที่เราจะทำแอนิเมชันได้นะครับ เราจะต้องมีรูปภาพแต่ละเฟรมแต่ละอันอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับค่อยๆเดินนะครับ อย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ให้เรากดอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนแถบที่มันเป็นเนี้ย ให้เป็นอันนี้นะครับ ให้มันสั้นๆนะครับ มันจะได้คลิปการเดินนะครับ อย่างเช่นผมจะทำให้ดูนะครับ โอเคไปกันเลย Let's go มันจะช้าเกินไปนะครับ ให้มันสั้นๆนิดเดียวนะครับ แต่ผมมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ในการทำให้มันเดินต่อเนื่อง แป๊บหนึ่งสักครู่จึบประมาณนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนตัดเลยนะกัน กดตัด กดตัดไปเลยนะฮะ กดตัดไปเลย แล้วก็ลบอันนี้ออกนะครับ ก็ลบ ก็จะได้ประมาณนี้ในการทำให้อันนี้มันขยับได้นะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นอย่างนี้นะครับ แอนิเมชัน เฮ้ย ถ้าเกิดทำให้มันสมดุลขึ้นใช่ไหมครับ วิธีการทำเราก็จะใช้อันนี้นะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออ ไม่รู้ ทำนึงนะ ไม่ใช่อันนี้ แล้วก็ไม่ใช่อันนี้ วิธีการใช้เราก็กดไปที่อันนี้นะครับ ก็คือ เอฟเฟกต์อันนี้ จะทำให้แอนิเมชันนั้นดู smooth ยิ่งขึ้น นี่แบบนี้นะครับ นั่นแหละ หรือใครอยากจะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ก็ลบออกไปแล้วก็ดาวน์โหลดไปเลย ทำแค่นี้มันจะได้เหรอ เดี๋ยวคุณดูวิธีของแบบโกง โกงเลยอะ เฮ้ย กดไปที่แอปพลิเคชันเหมือนเดิม ไปที่วิดีโอเหมือนเดิม กดไป กดไปนั่นแหละ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ตัวคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ อันนี้มานะครับ นี่ แล้วก็ย้อนวิดีโอนะครับ ย้อนวิดีโอ ย้อนวิดีโอนะครับ รอสักแป๊บ รอแป๊บ โอเคได้แล้ว มาดูกันเลยดีกว่า มันจะเป็นยังไง นี่นะครับ นั่นไง ได้แล้ว เดิน คือการย้อนวิดีโอ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกอีกทีหนึ่ง ถ้าอยากให้นาน คัดลอก ก็ชึบ แล้วก็คัดลอก ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ การทำแอนิเมชันให้เดินได้ ให้มันเคลื่อนไหวนี่แบบนี้เลย นี่ จะย้อนแบบนี้
เลย
เฮ้ย
อยู่บ้าน
แล้วแล้วกดอันนี้นะครับ
ที่ไหนอ่ะ
กดอันนี้นะครับ แล้วก็อัน
บ้านใครกัน
อันนี้นะครับ กดไปเลยมันจะ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมให้กูไปส่ง
ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ หวังว่าจะทำเป็นกันนะ